ที่มาซ่อมน้ำประปาที่โรงเรียนนะครับผม นี่ครับ ช่างมาแล้วครับ พอดีน้ำมันไม่ขึ้นนะครับพอดีเขาใส่ท่อตื้นเกินไปแล้วก็เอามาเพิ่มอีกนะครับประมาณห้าท่อนะ นะครับมันจะได้น้ำจะได้ขึ้นสะดวกลูกๆจะได้ใช้น้ำนะครับครับประปาโรงเรียนของเราครับพอดีน้ำมันสูบไม่ขึ้นน้ำมันแห้ง นี่ช่างก็ได้มา มืออาชีพนะครับน้องนุ่งทางวังยางของเรา ต่อไปเด็กๆก็จะได้ใช้น้ำอย่างสบายเลยครับหลังจากที่น้ำไม่ขึ้นมา สองสามวันไม่พอใช้เท่าไหร่ ต้องไปต่อประปากับหมู่บ้าน นี่ครับ ตรงนี้ครับอันนี้ท่อเก่าสี่ สี่ท่อเนี่ยสี่ท่อเองครับท่อเก่า พอน้ำมันแห้งลดลงไปมันก็ น้ำก็สูบไม่ขึ้นละ ก็วาง submerse ไปตื้นเกินไปครับตัว submerse ของเราก็ยังแรงครับ ไปทดสอบอยู่แล้วโอ้ยังไหลแรงมากเลย เอาท่อมาเพิ่ม ช่างกำลังต่อให้ ถ้าถ้าสมมุติว่ามัน ปักลงไปแล้วมันบ่สุดท่อเขาก็เอาเท่าที่ได้เนาะ
ครับ
ถ้าเขาจ่อไว้บ่เลิกจนทำกับท่อทั้งเลย
ปกติแถวนี้มันต้องห้าสิบอยู่แล้วนะผมมาเจาะอยู่นี่ก็สี่สิบห้าสิบได้
แม่นบ่อ๋อตามหลักมันต้องปานนั่นแหละเนาะ
ครบเลยล่ะครับสี่สิบมาตรฐาน
บ่โอ้แค่แค่เขาเอาลงไปตื้นซื่อๆ
อันนี้ผมก็เอามาอันห้านี่สี่กับเป็นสามหกผมยังตีใส่บุเบิดเลยนี่
อ่าๆๆ
ผมยังคิดว่าเพื่อไว้แบบ นั่นอยู่
อ่าเพื่อไว้ต่ออีกฉุกเฉินได้อีก
ครับ
โอเค
แต่เขาเจาะบาดาล
นี่ครับช่างกรครับรับติดตั้งทั่วราชอาณาจักรนะครับ
เจาะบาดาลในหน้าผมนั่นคือ ยี่สิบห้าเมตร ก็ยี่สิบสามเมตรถึงน้ำแล้ว
อืม ขุดเจาะน้ำบาดาลทั่วราชอาณาจักร
ก็ผมมาเจาะแถวนี้แต่ก็สี่สิบในแถวนี้แต่ก่อน
อืม
ยกที่บ่ลงจะเพื่อโยเขายา
บ่ อันนี้เด้อแต่ตัวสีน้ำเงินนี่ก็ท่อเก่ามันบ่
ครับเอาลงคือกั้น
โอ เอาลงคือกัน แต่ว่ายังใส่งานได้อยู่เด้อหั่นเนาะ ปิดหูไว้อยู่ นี่เด้
เอาบ่สามก่อน
เออตัวนั้นใหญ่ตัวนั้นเนาะ ก็คุยกันได้นะครับถ้าแถวพลนาแก้ววังยางเนี่ย ราคาเป็นนิ้วนะครับท่อสี่นิ้วก็ สี่พัน ห้านิ้วก็ ห้าพัน นะครับแล้วแต่พื้นที่นะครับ สุดยอดเลย นี่เราจะเอาเพิ่มลงไปอีกห้าท่อนะครับ น้ำคงจะได้ใช้ อืม ครับเราต้องขันอันเก่าออกก่อนนะครับเพื่อพันเกลียวใหม่มันรั่วก็ใส่ใหม่ ครับ
มากับโรงงาน
เทปนี่ใช้ของอะไรก่อน
เทปละลายครับเทปสามเอ็ม
เทปละลายต้องแบรนด์นี้เนาะแบรนด์ สาม เอ็ม อันนี้เอาพันสายไฟเพราะว่าสายไฟนี้มันลงไปแช่ใน
น้ำก่อน
ในน้ำนะครับพี่น้องคันมันบดีมือใดแล้วหัวขึ้นมาแล้วยุ่งเด้ ผมจะได้พันลงใหม่แล้วคันหัวขึ้นมานี่ <laughs> ต้องเอามาตรฐาน นะครับนี่ต้อง สาม เอ็ม เท่านั้นนะครับเพื่อนๆถ้าใครจะไปต่อเองหรือทำน้ำประปาที่บ้านเอง แต่ที่แน่ๆให้ช่างไปทำดีกว่าครับชัวร์และมั่นใจ ลงไปแล้วครับ หย่อนซัมเมอร์ลงไปแล้วเราก็จะต่อท่ออ้อดูอุปกรณ์ครับ พอลงไปปุ๊บก็จะล็อกไว้เลยนะครับโอ้ ถ้าเป็นเราเนี่ยก็คงไม่คิดที่จะออกแบบแบบนี้นะครับคงจะย่อกันไว้อยู่ฮะ ทำเสียเนี่ยมันก็สิเสีย คนไปเนาะอันนี้เพิ่นออกแบบอุปกรณ์มาดีมากเลยครับ นี่ ยังไงถ้าอยาก ดูรายละเอียดนะครับการซ่อม การติดตั้งน้ำประปาหรือเจาะต้องไปที่เพจอะไรนะครับ
นิกรศรีสงคราม
นิกรศรีสงครามนะครับ ได้การโหลดไปเพจนั้นครับแนะนำครับช่างนิกรเพิ่น จะให้คำแนะนำดีๆนะครับเทคนิคอะไรต่างๆนะครับทีละท่อแล้วก็ล็อกไว้ โอ้ แล้วเชือกแดงๆนี่คืออะไร ใช้ประโยชน์คือ
เวลาท่อรุด เราจะดึงเหลือเชือกจะดึงไว้
อ๋อ นั่น นี่คือแผนสองสำรอง เวลาท่อหลุดเอาเชือกดึงขึ้นมาใหม่นะครับ คะแนนเฮาเฮ็ดกับบ่ได้คิดปานนั้นเลยครับ มีโอกาสหลุดสูง อ๋อบ่ต้องพันเกลียวก็ได้แม่นบ่ อืม พอรั่วก็บ่เป็นหยังก็รั่วลงไปเรื่องเก่าน่ะติ
มันพอแรงดันปั๊มมันได้
อืมมันมันแรงอยู่เนาะ อันนี้ล็อกไว้
ทั่วไปครับ
โอ้เชือกอันนี้ก็คือค่าไว้นี้เลยแม่นบ่เชือกนี่ อ๋อไม่ได้ถอดเก็บ โอ้นี่ครับกรรมวิธีก็ไม่ธรรมดานะครับทั้งสายไฟทั้งเชือก โอ้ยังลงไปได้หลายอยู่ ตอนนี้เรามาลุ้นกันนะครับว่าท่อนั้นมันจะ เจาะลึก พอที่เราจะเพิ่มท่อลงไปได้ไหมครับ
ของหลวงได้อยู่ ลงไปทำสายไฟกับเชือกนี้
<laughs> ได้สำเร็จก็สำนั้นแหละติ
ลงเผื่อไว้ไว้เผื่อ
เพื่อไว้
สายไฟ
โอ้ยผมเห็นยานมันยากอยู่ยานได้เจาะใหม่ ดีสะ
เนี่ยผมว่าจะเอาเครื่องลมมาเป่าเครื่องลมมาเป่าอยู่นะขึ้นไปขึ้นมาบัดอาจารย์ว่าน้ำมันพอได้แถวน้ำน้ำหมดเศษหมดตึ้งง่ายผมวัดน้ำ
อืม ว่า อืมใครจะเคยมีประสบการณ์มาทำอยู่ตรงนี้อยู่แล้วเนาะคำนวณออก บ่ซั่นแล้วโอ้ยเดี๋ยวไปเจาะใหม่ซะแล้วเนาะคิดในใจ งานเข้าแล้วงานใหญ่แล้ว ใหม่นะครับที่เรามาเสริมนะครับตัวนี้
เผื่อไว้ลืมขึ้นสายไฟ
อืม
โอ้ยซื้อสายไฟมาโอ้มาฮอดแล้วขึ้นมาสายไฟเป็นลงไว้สิบหกเมตร
ครับ
แต่ผมเอาสายต่อทางไปนะ
อืม
สายสองข้อเขาก็เอาอันนั้นมาไว้อยู่นี่ ของหลวงตามจริงเนี่ย
<laughs>
มันต้องดีนะดีกว่าคนในบ้านหลายเท่านะ
เออ
<laughs>
นี่ครับลงไปอีกแล้วไปสองเลยได้เนาะที่เราซื้อมาใหม่เนาะ
ครับ
โอ้แสดงว่าเขาเจ้าเจาะไว้เลือกอยู่ซั่น อ่าครับสายไฟเราก็ยังเหลือนะครับ ก็หย่อนลงไปได้อีก
เอาลงจากท่อนหนึ่งพอ
อ่า
พอลงเผื่อว่าสิลงเผื่อมันด่วนๆนะ
ครับบ่เป็นหยังบัดนี้จังซื้อไอ้สายไฟ มาใหม่จังเอาลงอีกคันมันใช้น้ำได้อยู่ก็ปล่อยไปเลยท่อนี่ก็เอาไปใช้ประโยชน์อื่น
นี่ผม ลงเผื่อไว้อยู่นี่เรือลงเผื่อไว้อยู่สองท่อนนะท่อนที่สาม
อืมสบายสบายบ่มีปัญหา
สองนี่ครับ
ครับ
ลงเผื่อไว้หลายพวกอย่างอนาคตมันเที่ยมัน
มันแห้ง
แห้งมันอย่างมันเขาบ่ต้องเที่ยวย้ายแหละเที่ย
แม่น บ่ต้องเที่ยวยากเที่ยว
นั่นแห้งกว่านี้
แม่น ปีนี้ที่มันขาดขึ้นนะมันแห้งมันแล้งนี่แหละผมบอกนะอ่า
นี่แหละ มันเล่ง
แต่เก่ามันก็บ่มีปัญหาดอกปีกายก็บ่มีปัญหาเพราะมาอยู่นี่สองแล้งแล้ว ที่สามลงไปแล้ว ก็ยังได้อยู่สายไฟเรายังได้อยู่ครับเผลอๆสูสีได้นี่ กับหาท่อนเท่านั้น เอาให้มันเหลือเนี่ยบ่ตึงเนี่ยโอ้ยังเป็นม้วนอยู่
บาดาลยังสูบขึ้น
ครับ อืมเอาสี่อันนี้ก็พอ
ไปกันนะ
เอาไว้เถอะนะแต่จองคิวเลย บ่จักว่าของก่อนเฮ็ดนึกว่า อีตานั่นนึกว่าตานั่นอย่างเดียว ขั้นตอนต่อไปก็คือล็อกนะครับล็อกแท่นเนาะอันนี้เนาะ โอ้แท่นนี้มัน เป็นโลหะ อืม แล้วเขาเอาหยังยึดติดกันกับท่อน่ะบ่ได้ยึดเลยบอกวางปึ๊บไปซื่อๆบ่
ครับ
อ๋อมันก็สิไปรองรับกันเองเนาะ หูอันนี้คือปล่อยให้อากาศลงไปเฉยๆบ่
เสือกเสือกขึ้นมามัด เชือกกับสายไฟเสือกกับสาย
อ๋อเชือกกับสายไฟขึ้นมาสองรูนี้ อ่านี่บอกพี่น้องต้องถามผู้มีความรู้เด้แต่เฮานี่คิดบ่ที่แรกผมเข้าใจว่าฮู้ขันน็อตตัวเด้ บ่เกี่ยวครับบ่ได้ขันน็อตครับเพราะมันหนักอยู่แล้วเนาะมันก็สิไปปึ๊กใส่กันกับขอบของ พี วี ซี ท่อใหญ่นั้นอันนี้คือหานิ้วแม่นบ่นี่ตัวนี้
ครับ
ท่อใหญ่นี่หานิ้วแล้วโอเคเดี๋ยวคงต้องไปทำที่บ้านแล้วล่ะเพราะว่าทำโคกหนองนาแล้วมันแห้งครับช่วงเมื่อกี้นี่แห้งมันอยู่ใกล้สาใหญ่ผมมันซึมไปหาสาใหญ่
ตรงนี้น้ำเติมตลอด
อืมต้องเติมน้ำป๊อกป๊อกป๊อกดูกันสอบถามในก่อนแล้วมื้อเช้านี่สองหมื่นในก่อนวะอันนี้เราว่ามีสองอันนะมี ไอ ซี กับอัน capacitor
อันนี้อันคาบา
เออครับปลาตัวใหญ่นะ
อันนี้อันลิลี
ดีเลยโอ้อันกล่องสี่พันน่ะ
ครับ
เออผมก็บ่ได้เปิดเบิ่งมื้อน่ะจริงๆเจ้าของก็เรียนทางนี้มาให้กัน
แค่เปลี่ยนเปลี่ยนแค่นี้ก็ส่งตัวสิ
ท่อง อืมสองตัวนี้
ตัวนี้มันตัวละเป๊กก็ร้อยนี่ตัวนี้ก็ตัวละเป๊กก็ร้อยนี่ละ
แม่น ครับครับปลาตัวใหญ่
กินกะ ค่าค่าช่างค่ามือกับสี่ห้าร้อยเขากินยังไง
อืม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 
พันกว่าบาท
โอ้ยเท่าหน้าผมซ่อมเองก็ได้อันนี้
เปลี่ยนตามนี้แหละครับนี่ตามหมดนั้น
ครับครับแต่มันมีแผงวงจรตัวอย่างอยู่
ครับเขาก็ทอดตามของมันแหละครับเพราะมันเขาทอดนี่มันมีซ็อกเก็ต
เออ แม่น
เปลี่ยนอยู่
ครับต่อวงจรไฟฟ้าเข้ากับกล่องแล้วโดยช่างผู้ชำนาญงานนะครับผม
ได้ปามิเตอร์เลย
ทดลองครับทดลอง
เดิน
อ่า
นักเก้าไอ้บอลนั่น
ครับบสะดุดอ่ามาเลยครับผม
ดึงไปเอง